รีวิว My Little Pony จากคลิปต่อจากนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้เราก็แกะไว้แล้ว เมื่อกี้เนี้ย แกะมาดูเลยแล้วกันนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ Fluttershy Pinkie Pie Twilight Rainbow Dash อันนี้ Rainbow Dash อันนี้ก็ Rainbow Dash เหมือนกันนะคะ อันต่อไป น่าตื่นเต้นมาก ตอนแรกสไปร์อีกแล้ว Applejack ตอนมันปาร์ตี้นะคะ ผมมันจะเป็น Applejack Twilight มีปีก ขยับขาได้ Pinkie Pie Rainbow Dash อ่ะ เรามาแกะอันต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อลืมไปเราจะได้ให้ดูข้างหน่อยนี่ อันนี้ Pinkie Pie Rainbow Dash Twilight Applejack Rarity Fluttershy มันมีแค่สี่ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาแกะมันเลย อุ๊ย เออ เฮ้ยอ่ะให้ดูข้างหลังก่อน นี่นะคะ นี่ เล่นี่ Pinkie Pie Rainbow Dash Twilight Rarity Applejack อันนี้ Twilight Fluttershy กับ Spike Sunset Shimmer มันอ่านไม่ มันเป็น My Little Pony นะคะ แต่ว่ามันจะอ่านว่า My Love Toy Girl แปลว่าฉันรักของเล่นผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราขอตัดก่อนเลยเออแล้วก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ แกะกันเลย โอเคเราก็ออกมาแล้วนะคะ นี่คือ Fluttershy Rainbow Dash Sunset Shimmer Twilight Pinkie Pie นะคะนี่ค่ะ จะเป็นหวีหน้าตาเหมือน Fluttershy หวีสีฟ้ากับหวีสีเหลืองนะคะของ Sunset Shimmer จะต่างกับเพื่อนนะคะ ต่างกัน ต่างกัน อันนี้ก็ต่างกันนะคะ ต่างกันหมดเลยทุกคนค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ มารีวิวให้ดูเฉยๆ นี่ค่ะ See you again ค่ะ